สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะเข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะ ตอนนี้อากาศดีเย็นแล้วค่ะแต่วันนี้มาตอนกลางวันร้อนมาก ถ่ายพระอาทิตย์กำลังจะตกดินให้คุณผู้ชมได้รับชมนี่ นะคะแล้วก็ไปดูทุ่งนากันค่ะเมื่อคลิปก่อนนู้นนะคะเราถ่ายทำเรื่อง เขา อะไรนะหว่านข้าวนะคะหว่านข้าวแล้วก็ ไม่มีน้ำนะคะแต่ตอนนี้น้ำคลองเขาปล่อยน้ำมาแล้วเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันดูซิว่าข้าวที่เขาหว่านมาที่มันแห้งแล้งนะเป็นยังไงบ้างแล้วนะคะ
ดูคลองดูน้ำคลอง
โหเลี้ยวมาไม่ดูน้ำคลองก็สีแบบนี้เลย สีแดงเลยค่ะน้ำคลองสีแดงมากน่าจะเป็นน้ำจากทางเหนือนะคะเขาปล่อยมานะคะเพราะว่าตอนนี้สุโขทัยน้ำกำลังท่วม นี่คลองนี่เป็นน้ำเป็นสีแดงอย่างนี้เลย พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วค่ะคุณผู้ชมแป๊บเดียวแล้วค่ะเดี๋ยวเผลอแป๊บเดียวนะคะไม่อยู่แล้วหายไปแล้วนะคะ นี่ให้ดูพร้อมกับน้ำพร้อมกับน้ำแดงๆสวยงามมากเลยค่ะคุณผู้ชม สวยงามสวยงาม พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วค่ะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะพระอาทิตย์ค่ะ ไป นาแปลงนี้นะคะเมื่อสัก ครึ่งเดือนไหมประมาณ 2-3 อาทิตย์นะคะ มีแต่ดินที่แห้งแล้งมากแต่ตอนนี้ข้าวเขียวชอุ่มนะคะเพราะว่า มีน้ำแล้วนะคะเขาปล่อยน้ำมาในคลองแล้วนะคะชาวนาก็สูบน้ำมาเข้านานะคะข้าวก็ได้น้ำนะคะก็เกิดความเขียวขึ้นมาทันทีทันใดนะคะแล้วก็เนี่ยทุ่งนากว้างด้วยนะ คือได้รับน้ำแล้วนะคะ ได้รับน้ำแล้วก็จะเขียวอย่างนี้เลยค่ะคุณผู้ชมคะหูเขียวเต็มทุ่งเลยอะจากคลิปก่อนนั้นไม่มีต้นข้าวแบบนี้อ่ะแบบคนละเรื่องเลยค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราก็มาอัปเดตให้ดูนะคะ ถ้าคุณผู้ชมเข้ามาก็อย่าดูเพลินนะคะรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะสำหรับคนเข้ามาใหม่นะคะถ้าเข้ามาชมคลิปตามใจฉันครั้งแรกนะคะช่วยกดติดตามนะคะ แล้วก็เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะคุณผู้ชม ค่ะก็คือนี่เลย พาชมทุ่งนาที่เขียว สดใสดูแล้วสบายตามากเลยนะคะแต่ถ้าฝั่งนี้อีกคนละฝั่งนะคะก็คือข้าวเพิ่งจะเริ่มขึ้นค่ะฝั่งนี้นะคะเขาหว่านข้าวไปนะคะข้าวเพิ่งจะเริ่มขึ้น ก็ได้
นู่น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 พระอาทิตย์
อ้าวก็หันไปดูพระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วใกล้จะตกแล้วลงจากเมื่อกี้นี้อีกหน่อยหนึ่งนะคะ สวยงามมากเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าเกิดกลางทุ่งนาอย่างเงี้ยถ่ายอย่างเงี้ยมันจะไม่มีอะไรมาบดบังพระอาทิตย์ไม่มีอะไรมาบังแสงอาทิตย์เลยจะให้เราเห็นว่าแสงอาทิตย์นี่มันสวยมากนะคะแต่ถ้าอยู่ในป่าคอนกรีตเนาะตึกบังหมด มองไม่เห็นความสวยงามของดวงอาทิตย์เลยนะคะสวยไหมคะคุณผู้ชมคะ ตอนเย็นนะคะกับขับรถกลางทุ่งนานะขับรถมาในทุ่งนาอะไรเงี้ยนะคะมันจะเป็น อากาศที่ดีมากและสดชื่นนะคะจากอยู่ในบ้านโอ้โหวันนี้ร้อนมากเลยคิดว่าเย็นฝนตกไม่ตกค่ะ ร้อนสุดๆอะค่ะคุณผู้ชมพอเย็นแล้วก็พอแดดเริ่มหมดนะ โอ้โหขับรถมากลางทุ่งนาได้ยินเสียงกบเสียงเขียดแล้วก็ดูทุ่งนาที่มันต้นหญ้าเขียว
ต้นดอกอันนี้สวย
อ๋อดอกหญ้า คะ คุณผู้ชมคะแปลงนี้เป็นแปลงที่เราคลิปก่อนที่เรามาถ่ายเขาดำนานี่พี่เขาดำนาแต่ว่าตอนนี้แปลงเขานาขึ้นไอ้ยะข้าวขึ้นเต็มนาแล้วนะคะ เนี่ยแปลงที่เราเคยมาถ่ายที่ดำนานะคะ นี่ เจ้าของอยู่นี่พอดี <laughs> เอาน้ำเข้านา <laughs> น้ำเข้านาเนี่ยค่ะพี่เขาวิดน้ำเข้านาอยู่ ใช้สูบวางนะคะแล้วก็เอาน้ำเข้า
โอ้โห อาทิตย์ก็สวย
เนี่ยค่ะใช้เครื่องรถไถแล้วก็มีสูบ คือวิทย์เอาน้ำจากคูน้ำไม่เข้าไปในนานะคะ อากาศตอนเย็นๆทุ่งนานี่ดีมากๆดีมากเลยอ่ะมันไม่มีอะไรที่มันจะมาบดบัง ลมไงนั้นจะได้ลมแล้วก็อากาศสดชื่น อากาศจะสดชื่นเลยอะค่ะดวงอาทิตย์ก็ใกล้จะ ลับขอบฟ้าเต็มทีแล้ว ดวงอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าแล้วนะคะคุณผู้ชมเหลือแต่แสง เหลือแต่แสงนิดหน่อยเอง หมดแล้วจะหมดแล้ว
นู่นต้นตาล
ไม่ไกล คุณผู้ชมคะแปลงนี้ยังไม่ได้ ทำอะไรแต่ว่าก็น่าจะทำนานนั่นแหละ เขาก็ทำร่องอะไรนะเขาเรียกอะไรนะทำร่อง อะไรนะ อะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> จำไม่ได้แล้ว แต่ว่าเขายังไม่ได้น่าจะยังไม่ได้หว่านข้าว แปลงนี้นะคะยังไม่ได้หว่านข้าว ก็น้ำเพิ่งมานะน้ำเพิ่งมา ได้สัก ไม่ถึงอาทิตย์อะค่ะประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละ ที่เขาปล่อยน้ำมา เดี๋ยวแถบนี้เขาก็ น่าจะวิดน้ำอยู่ วิดน้ำลงไปในนา ดูน้ำสีแดงมากเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ เหมือนน้ำป่าที่มันไหลน้ำป่าที่จากเขาท่วมจากภาคเหนือเขาก็ปล่อยลงมาแล้วเพื่อระบายอะค่ะ เขาก็ สูบน้ำเข้าไปเพื่อที่จะให้ไปทางนู้น เนี่ย แล้วก็ไปทุ่งนาข้างหน้านะคะ นี่เครื่องปั๊มน้ำเขา เครื่องดูดน้ำไม่ใช่เครื่องปั๊มน้ำใช้เครื่องเหมือนเครื่องรถ แล้วก็มา เอาสูบ ไป นาแปลงนี้ก็ ยังไม่ได้ทำนะคะ ยังไม่ได้หว่าน ก็โอเคนะคะก็วันนี้ก็ พอหอมปากหอมคอนะพามาชม บรรยากาศทิวทัศน์ทุ่งนานะคะที่ มีข้าวที่เขียวขจีแล้วนะคะเพราะว่าได้น้ำนะคะเอารถมา อันนี้เป็นนาเผือก นะคะค่ะก็โอเคนะคะพามาชมทุ่งนา พามาชมขับรถกลางทุ่งนาเลยนะคะก็ชมบรรยากาศ เย็นๆสบายๆสดชื่นสดชื่นด้วยกันนะคะ ก็ใครที่อยู่ในเมืองนะคะก็ไม่ค่อยจะได้เจออากาศบรรยากาศแบบนี้เนาะ ก็ขับรถมาชม ว่างๆเราก็ขับรถมา พาคุณผู้ชมมาชมด้วยกันนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณจากใจจริงของตามใจฉันเลยนะคะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วนะคะคลิปนี้ต้องบ๊ายบายแล้วนะคะคุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ